Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคม 2022 วันที่ 2 ภาพสะท้อนจากกระจก ในสดุดีบทที่ 135 ข้อที่ 15 ถึง 18 รูปเคารพของบรรดาประชาชาติเป็นเงินและทองคำ เป็นผลงานของมือมนุษย์ รูปเหล่านั้นมีปาก แต่พูดไม่ได้ มีตา แต่ดูไม่ได้ มีหู แต่ฟังไม่ได้ ทั้งไม่มีลมหายใจในปากของรูปเหล่านั้น ผู้ที่ทำรูปเหล่านั้นจะเป็นเหมือนรูปเหล่านั้น ทุกคนที่วางใจในรูปเหล่านั้นก็เช่นกัน คงเป็นเรื่องยากที่เราจะไม่มองดูกระจกใช่ไหมคะ เมื่อเดินผ่านกระจกสักบาน หลายคนคงเลือกที่จะหยุดและมอง เราทุกคนก็เป็นเช่นนั้นค่ะ การตอบสนองด้วยธรรมชาติเช่นนี้ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเราด้วยเช่นกัน เรามักมองผู้อื่นในฐานะภาพสะท้อนของตัวเอง เมื่อเราทำเช่นนี้เราก็กำลังปล่อยให้ตัวตน ทรัพย์สมบัติและหน้าที่การงาน ที่เราเห็นเป็นตัวกำหนดภาพสะท้อนของเราเอง เมื่อภาพสะท้อนนั้นดูดี เราก็จะรู้สึกดี แต่เมื่อภาพสะท้อนนั้นดูแย่ เราก็จะรู้สึกแย่ ภาพสะท้อนจากกระจกส่งผลให้เราทำทุกอย่างในชีวิต ให้กลายเป็นเรื่องของเรา ซึ่งมันไม่จริงเลยค่ะ อาจมีบางวันที่เพื่อนร่วมงานไม่ทักทายเราในตอนเช้า เราจึงคิดว่าเขาโกรธเราอยู่ อาจมีบางวันที่พนักงานที่ร้านสะดวกซื้อพูดจาไม่สุภาพ และเราก็โมโหจนเก็บไปคิดทั้งวัน อาจมีบางวันที่เราอาสาตัวรับใช้ที่คริสตจักร แต่กลับรู้สึกบาดเจ็บที่ไม่มีใครขอบคุณเรา หากเราปฏิบัติต่อผู้คนเหมือนกระจก เราก็กำลังสร้างโลกที่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเรา ไม่ต่างจากโซเชียลมีเดีย งานวิจัยหลายชิ้นบอกเราว่า Facebook ส่งผลต่อความพึงพอใจในตนเองของเราได้โดยตรง เพราะผู้ใช้จะตีความจากยอดไลค์และคอมเมนต์ เสมือนมาตรวัดคุณค่าของตนเอง เป็นการง่ายที่เราจะเปรียบเทียบว่า ทำไมคนไม่ค่อยกดไลค์รูปฉันเลย รูปฉันไม่น่ารักหรือไงนะ หรือว่าคนสนใจฉันน้อยลง แต่การเปรียบเทียบไม่หยุดอยู่แค่นั้นค่ะ ลองคิดถึงชีวิตคู่และความสัมพันธ์ เคยไหมที่เรากดดันคู่ชีวิตของเราให้ทำบางสิ่ง หรือเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เพื่อเพียงสะท้อนภาพของเราเอง เคยไหมที่เราอยากให้ความสัมพันธ์ เป็นไปในรูปแบบที่เรามองเห็นตัวเอง และความสัมพันธ์กับเพื่อนๆล่ะ เป็นเช่นไร เมื่อเพื่อนของเราไม่ยอมโทรกลับ หรือไม่ตอบข้อความ เราปล่อยให้จินตนาการแล่นไปไกล คิดว่า ฉันทำอะไรผิดไป ทั้งที่บางทีเพื่อนของเราอาจกำลังยุ่งอยู่ แต่เราก็รีบด่วนสรุปไปแล้วว่าสาเหตุเป็นเพราะเรา นั่นเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ทั้งหมดล้วนทำหน้าที่เป็นเหมือนกระจกเงา เมื่อเราทำให้ความสัมพันธ์และงานรับใช้ทั้งหมดกลายเป็นเรื่องของเรา เรากำลังผูกความมั่นคงมั่นใจทั้งหมด ไว้กับความสำเร็จหรือความล้มเหลวของสิ่งนั้น หากงานรับใช้ของเราเกิดผล ก็แสดงว่าเรามีคุณค่า หากความสัมพันธ์ของเราไปรอด ก็แสดงว่าเราเป็นคนน่ารัก แต่ในทางตรงข้ามก็เป็นเรื่องจริงไม่แพ้กัน ซึ่งนั่นทำให้หลายคนสิ้นหวัง และรู้สึกไม่มั่นคง และนี่คือหนทางที่นำไปสู่การมีรูปเคารพทั้งปวง คือเมื่อใดก็ตามที่เราวางบางสิ่งไว้ก่อนพระเจ้า สิ่งนั้นก็จะหันมาทำร้ายเราอย่างแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่งค่ะ ใน1โครินธ์บทที่10ข้อที่7พวกท่านอย่านับถือรูปเคารพเหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำ ดังที่มีเขียนไว้ว่า ประชาชนก็นั่งลงกินและดื่ม แล้วก็ลุกขึ้นเล่นสนุกสนาน และใน1โครินธ์บทที่10ข้อที่14เพราะฉะนั้น พวกที่รักของข้าพเจ้า จงหลีกหนีการนับถือรูปเคารพ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีสิ่งใดที่ทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยหรือไม่มั่นคงในชีวิต สาเหตุของความรู้สึกไม่มั่นคงนั้นมาจากอะไร และมันทำให้เราจดจ่ออยู่ที่ตัวของเราเองอย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวในชีวิตของเรา นอกจากพระองค์เราไม่ขอมีพระอื่นใดอีกแล้ว ขอทรงช่วยเราให้ได้สำรวจหัวใจ เพื่อจะพบว่ามีรูปเคารพใดหลบซ่อนอยู่ในชีวิต เราขอมอบบัลลังก์ใจของเราให้พระองค์เป็นผู้ครอบครอง ให้พระองค์ทรงเป็นที่หนึ่ง และเป็นผู้เดียวที่เราจะยึดไว้ ดังศิลามั่นคงในชีวิต เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน